สวัสดีค่ะน้องเหมยฟ้าอาซีนะคะสีท่านเลยค่ะท่านใดนะคะที่อยู่ใกล้เคียงหน้าห้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะคะ วันที่ 4 พฤษภาคมน้องเหมยก็จะไปร้องเพลงที่หน้าห้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะคะท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงมาดูมาชม แล้วก็มาเป็นกำลังใจมาเป็น FC หน้าเวทีให้น้องเหมยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันนะคะวันที่ 4 พฤษภาค่ะ
ใจที่ห้างบิ๊กซีอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในวันที่ 4 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 ในงานช็อปของดีมีของถูกลดกระหน่ำสินค้ามากมาย ชมคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดัง สนุกทุกวัน มันทุกคืน ชมฟรี ไม่มีเก็บสตางค์4 พฤษภาคม ศิลปินเหมยฟ้าอาซีมิวสิก
พอเราเข้าปากความยากกะบ่มี40ดีกรีนี่แหละแนวมัก เราสีเรานอกข่อยก็พอหูจัก แต่ข่อยบ่มักข่อยมักกินแต่เหล้าขาว เป็นสาวบ้านนอกเฮ็ดหน้าโตดำยำตกหอดคำข่อยกะสวนสหาย กินเหล้าปะหมูส่วนกันอกเพื่อนตายตำแก้วตำจอกบ่ต้องห่วงบ่ต้องอาย มาเด้อสหายมากินเหล้านำกัน
ตอนนี้เวทีแสงสีพร้อม พรุ่งนี้เริ่ม 4 ถึง 14 หน้าห้างบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อ้อมใหญ่ อ้อมใหญ่ครับ เสียงทองนักร้องประกวดนะครับ เราเลื่อนมาวันที่ 12 พฤษภานะครับ 13 14 เป็นวันสำคัญวันเลือกตั้งนะครับ เราเลื่อนมาประกวดวันที่ 12 นะครับนักร้องเสียงดีโปรดทราบ 12 ประกวดลูกทุ่งเสียงดี ทีมงานอาซีมิวสิกเจอกันครับ